สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูหญิงนะคะ วันศุกร์นะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วค่ะเด็กๆ อาทิตย์หน้าเด็กๆจะไปพบกับครูแนนนะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีหน่วยสรรหาผีเสื้อค่ะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นครูหญิงมีคำศัพท์สามคำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะขึ้นต้นด้วยตัว H นะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ H A I R hair ผมค่ะเด็กๆ คำศัพท์คำที่สองนะคะ H A T hat หมวกค่ะเด็กๆ คำศัพท์คำที่สามนะคะ H A N D hand มือค่ะเด็กๆ คำศัพท์สามคำนะคะที่ครูหญิงสอนเด็กๆไปวันนี้ เด็กๆต้องไปหัดอ่านแล้วก็ทบทวนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนท่องได้ เด็กๆก็มาท่องให้ครูหญิงและเพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น ครูหญิงก็มีเพลงสนุกๆค่ะ มาให้เด็กๆได้เต้นได้ออกกำลังกายกันเช่นเคยนะคะ เด็กๆคนไหนพร้อมแล้วบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปออกกำลังกายพร้อมๆกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
นานานา ผีเสื้อปีกสวยตัวน้อย ปีกใหญ่สีสันแสนสวย บินไป บินมาบนดอกไม้ ผีเสื้อตัวน้อยทั้งหลายกำลังหาเกสรดอกไม้และดูดน้ำหวานจะดูดน้ำหวานให้ชื่นใจ บอกเพื่อนให้มาเร็วไว เพื่อนเพื่อนรีบมาเร็วไว เพราะน้ำหวานดอกไม้ อร่อยจังเลย นานา นา
Indie Song Kids Channel.
ผีเสื้อปีกสวยตัวน้อย ปีกใหญ่สีสันแสนสวย บินไป บินมาบนดอกไม้ ผีเสื้อตัวน้อยทั้งหลายกำลังหาเกสรดอกไม้และดูดน้ำหวานจะดูดน้ำหวานให้ชื่นใจ บอกเพื่อนให้มาเร็วไว เพื่อนเอนรีบมาเร็วไว เพราะน้ำหวานดอกไม้ อร่อยจังเลย นานา นา
ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ผีเสื้อช่วยให้ความสวยงามแก่ธรรมชาติ เพราะปีกของผีเสื้อนั้นมีสีสันที่สวยงาม นอกจากความสวยงามชวนน่าหลงใหลของสีสันผีเสื้อ ยังนำมาซึ่งการท่องเที่ยว โดยหลายสถานที่จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพื่อดูผีเสื้อ หรือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นแหล่งเรียนรู้ปลูกฝังให้เยาวชนรัก ดูแลธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สอง ผีเสื้อช่วยผสมเกสรของดอกไม้ ซึ่งในธรรมชาติมีพืชพันธุ์ไม้หลายชนิดได้อาศัยผีเสื้อช่วยในการผสมเกสร โดยใช้สีสันความงามของกลีบดอก หรือใช้กลิ่นหอมดึงดูดให้ผีเสื้อเข้ามาตอมและดูดกลิ่นน้ำหวานเป็นสิ่งตอบแทน ขณะเดียวกันเกสรดอกไม้ก็จะติดตามแข้งขาหรือว่าลำตัวของผีเสื้อ เมื่อผีเสื้อบินไปเกาะยังดอกอื่น ก็จะช่วยทำให้เกิดการผสมเกสรขึ้น ประโยชน์ข้อที่สาม เส้นใยจากดักแด้หนอนไหม สามารถนำมาทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งเส้นใยไหมมีความเรียบกว่าเส้นใยพืช รวมถึงมีการระบายอากาศและดูดซับความร้อนได้ดีกว่ากันค่ะ ประโยชน์ข้อที่สี่ สิ่งประดิษฐ์จากรังไหม รังไหมที่ผ่ารังเอาดักแด้ออกแล้ว สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ได้หลากหลายชนิด หรือประดิษฐ์เป็นโคมไฟ ใช้ประดับในอาคาร ในรถยนต์ นอกจากจะสวยงามแล้ว ยังสะดุดตาแก่ผู้พบเห็นทั่วไปอีกด้วยค่ะ โทษของผีเสื้อ พิษแมลงในกลุ่มผีเสื้อ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของผีเสื้อกลางคืนค่ะ โดยทั้งตัวอ่อนที่เป็นตัวหนอนและตัวเต็มวัย จะมีขนหลายชนิดอยู่บริเวณลำตัว ที่สามารถทำให้เกิดอาการแพ้ได้ โดยเมื่อเราไปสัมผัสถูกขนพิษเหล่านี้ จะทำให้เกิดอาการแสบร้อนทันที รวมทั้งทำให้เกิดผื่นแพ้ขึ้นที่ผิวหนัง จากนั้นจะบวม ชา และพิษจะแพร่ไปยังบริเวณใกล้เคียง ทำให้เกิดอาการอักเสบบวมขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทางที่ดี เด็กๆ อย่าไปสัมผัสผีเสื้อดีกว่าค่ะ ปล่อยให้ผีเสื้อโบยบินอย่างสวยงามไปตามธรรมชาติดีกว่าค่ะ
ไปเรียนรู้เรื่อง ประโยชน์และโทษของผีเสื้อกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์และโทษของผีเสื้อมีอะไรกันบ้าง ครูหญิงก็จะยกตัวอย่างให้นะคะ ประโยชน์ของผีเสื้อก็คือ ผีเสื้อให้ความสวยงามค่ะ โทษของผีเสื้อ ผีเสื้อชอบกัดกินใบไม้ทำให้เสียหายนะคะ เด็กๆคะเราได้ไปเรียนรู้กันแล้ว ครูหญิงก็มี ใบงานค่ะ มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ จับคู่ภาพกับเงาค่ะ เด็กๆไปทำกันนะคะ แล้วส่งไลน์ถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆกลับมาให้ครูหญิงและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ว่าเด็กๆทำกันถูกต้องไหม ส่วนสัปดาห์นี้ครูหญิงต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าเด็กๆจะมาพบกับครูแนนนะคะ วันนี้ครูหญิงบ๊ายบายเด็กๆแล้วค่ะ